สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากกันอีกแล้วเนาะ ลาบงัวพี่น้องครับ มื้อนี้ขอเป็นลาบสุกนะครับ นะ เพราะว่าเนื้อเพิ่นแช่เย็น เพราะว่ามื้อพรุ่งนี้คือวันพระ เพิ่นบ่ฆ่าว่าซั่นอะนะครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะครับ เลือด เพลี้ย ตับนะครับ สะใบายนาง สับเนื้อเนาะนะครับ ซอยสะใบายนางแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกนะครับ พริกป่น ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องครับ นะฮะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยบีนะครับ บีขมๆนะครับ บีขมๆ แล้วก็เพี้ยลงไปเนาะ ใส่เพี้ยลงไป มื้อนี้ใส่เลือดได้หลาย เพราะว่าคั่วเลือดนี่มันแซ่บนะ นะครับ ใส่เลือดลงไป โอ้ย เลือดสองถุงเด้อพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดครับ นะฮะ พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่หอมรวมครับ นะครับ ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ย หอมขนาดเนาะ นะครับ คันผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาว บ่ต้องใส่บีเด้อ ผมใส่บี ผมบ่ใส่บักนาว มันสิบ่ขมครับ อ่ะ พี่น้องครับ พอปรุงแล้วก็ซิมเบิ่งจักหน่อยนะครับ โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง ถืกอกถืกใจครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นะฮะ เมนูลาบมื้อนี้ลาบเลือดเลย อ่ะ มาคั่วกันเลยครับพี่น้อง ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ลาบลงไปเนาะ เฮาใส่เลือดหลายๆนี่ บ่ต้องใส่น้ำ เพราะว่าคั่วเลือดเนี่ย รสชาติมันสินัวกว่าน้ำพี่น้อง คันคั่วใส่น้ำนี่ ผมว่ารสชาติมันบ่นัวคือจั่งคั่วใส่เลือดนะฮะ นะครับ แต่ว่าสีมันสีดำจักหน่อยนะครับ เวลาสุกมาเนี่ย แต่ว่าสีดำบ่ดำก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่มันแซ่บถืกใจนะครับ คนบ่กินเนื้อบ่เข้าใจนะฮะ มันสิมีกลิ่นเฉพาะตัว รสชาติเฉพาะตัวนะครับ มื้อนี้อยากบอกเลยว่าตับคั่วแล้วก็ผ้าขี้ริ้วคั่วนี่ ปะ สุดยอดพี่น้องครับ เบิดเท่านั้นครับพี่น้องครับ นะฮะ ลาบงัวมื้อนี้นะครับ ลาบสุกเบิ่งจักหน่อย เรียบร้อยครับผม พร้อมรับประทานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ